นี่คือผมแต่ก่อน และนี่คือผมตอนนี้ครับ แต่กว่าจะมีวันนี้ได้ผมทำธุรกิจเจ๊ง ใช้เงินที่บ้านหมดไป 20 ล้านครับ นี่ที่แรกหมดไป 10 ล้านครับ นี่ที่ที่ 2 หมดไป 5 ล้านครับ และนี่ที่ที่ 3 หมดไป 1 ล้านครับ แต่ปัจจุบันนี้ผมอายุ 23 ปี ผมสามารถสร้างแฟรนไชส์ร้านทุกอย่าง 20 บาทได้ถึง 300 สาขา ภายในระยะเวลา 3 ปีนะครับ ซึ่งแบรนด์แฟรนไชส์ร้านทัดดาวทุกอย่าง 20 บาท ปัจจุบันเราเป็นอันดับ 1 แล้วนะครับ ทีนี้หลายๆ คนคงถามว่าผมทำได้ยังไงใช่ไหมครับ เคล็ดลับของผมเลยก็คือผมเลือกที่จะใช้เวลาอย่างคุ้มค่ามากๆครับ ข้อ 1 ผมเลือกที่จะไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เที่ยวกลางคืน เพื่อที่จะได้ประหยัดเวลาในการพักผ่อน และสามารถตื่นเช้ามาทำงานได้อย่างเต็มที่ครับ ข้อ 2 ผมไม่เล่นโซเชียลมีเดียเลยครับ ถึงแม้ว่าจะมีแต่ผมก็ไม่เล่นครับ แต่พอมาเล่น TikTok ก็ชักจะติดซะแล้ว ข้อ 3 เวลาที่สูญเปล่าเช่น รอคิว ขับรถ นั่งรถ ผมมักจะหาอะไรมาฟังหรือมาอ่านครับ และข้อ 4 ผมเลือกที่จะออกกำลังกายทุกวันและนั่งสมาธิทุกวัน เพื่อที่จะควบคุมคุณภาพของสุขภาพกายและสุขภาพจิตของเราได้ครับ และเมื่อผมใช้เวลาอย่างคุ้มค่า ผมจึงทำงานได้มากกว่า เรียนรู้ได้มากกว่า และเก็บประสบการณ์ได้มากกว่าครับ และนั่นเพราะผมไม่รู้ว่าผมจะตายวันไหน และผมไม่อยากนั่งเสียใจตอนผมแก่ว่าผมยังทำอะไรไม่สำเร็จเลย